สวัสดีครับช่างแก้ว โอ้ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
ไม่ดินด่วนหายไปไหน
ไอเสื้อตัวนี้นี่รักเนาะ
ฮะ
แหม
ไม่เข้าใกล้นะ
โอ้โห เสื้อตัวโปรด
ทำไม
ใส่กระดุมก็ใส่ผิด
เนี่ยติดตรงไหน
เพชร ดูอะ
ไม่จะไปต้องโฟกัสกับกระดุมนี่
โอ้ยหล่อ ละละ คิดถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
คิดถึงบ้านหรือเปล่า ทำอะไรกันนี่ ทำไมรื้อออกหมดเลยโครงเครื่องก็ไม่มีแล้วนี่ โอ้
ที่หักตรงนี้
ฮะ
ไอ้ ดามก็ทีใหม่
ดามคัดซีใหม่
ครับ
ดู
เป็นคอ
ทำไมเป็นร่องอย่างเงี้ยเขาให้เขาดามอย่างเงี้ย ฮะ
มันก็สวยดีนะเนี่ยไม่ต้องเจาะ ประหยัดด้วยใช่ไหมมันไม่มี
อ๋อ นะ ผมเพิ่งเคยเห็น
เอาแบบนี้ป่ะ
เฮ้ย
จะได้เห็น ฮะ
ไม่อ่ะผมว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้เอาเหล็กสองเส้นมาดามแบบนี้
เอาไหม มันแปลก ก็ไม่ต้องเสียเวลาเจาะแต่มันก็สวยดีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แต่ว่า
มัน มีผลเสียยังไง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่เสียหรอก
โอ
ดีหมดอะ
้ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน อ๋อคือ <coughs> เขาตัดปัญหาที่ไม่ต้องเจาะ
ได้ครับ
อ๋อ ผมเพิ่งเคยเห็นครับ โย้ย นี่ครับ ตัดปัญหาเลยไม่ต้องเจาะคัสซี ก็ไม่ใช่ไม่ต้องเจาะเหล็กตัวนี้ เหล็กดามนี่ไม่ต้องเจาะ
จะเอามาตัว
อ๋อ โอ้แบบนี้ ไม่ค่อยดีนะแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยดี
คือบอก จำอยู่
อันนี้ดามใหม่เหรอฮะชายใหญ่
ฮะ
อันนี้ดามใหม่
ไหนให้มันหักไง
หัก โอ้
รถเคน
เนี่ยเคนส่วนใหญ่จะหักตรงนี้เลยเนาะ
มันจะซับใน ซับในเนี่ย
อันนี้ซับใน
ใช่
แล้วทำไมผู้หญิงถึงซับในอ่ะ
ผู้หญิงมันซับในเพราะว่า
<laughs>
ก็ไปแทงกันเนาะก็ไปดูตัว
เออ นี่ก็เริ่มประกอบแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดู หัวลาก ที่ชายใหญ่กำลังประกอบอยู่เป็น 10 ล้อหรือเปล่าชายใหญ่พาดูคันนี้หน่อย โปรเจกต์คันนี้ยังไงครับนี่
อันนี้เป็น10 ล้อ
10 ล้อ
ทำหัวลากเป็นเพลายก
หัวลากเพลาเดียวใช่ไหม
ครับผม เพลาเดียวถุงลมยก
แบบยกล้อหลัง
นี่10 น็อตนะ เป็นเร็ว 50 น็อต
10 น็อต เครื่องอะไร
เครื่อง 23 380 แรง
E13 ตัวนี้หัวสูงนะ จริงชายใหญ่ทำไปคันหนึ่งแล้วแหละ อันนี้คือ10 ล้อใช่ไหม ตอนแรกเป็น10 ล้อ เพลาเดียว เลยก็เลยตัดทำเป็นหัวลากเลย เพลาเดียว380แรงม้าก็สบายสบายครับ10 ล้อ โอ้
ท้ายอะไรเนี่ย
เป็นถุงลมเหรอ อ๋อนี่ท้าย บันท้าย โอ้ ถ้าจะทำหัวลากต้องซื้อไอ้10 ล้อเหรอ หรือว่า 6 ล้อดี
ก็ เอา มันก็ได้แหละ6 ล้อก็วิ่งได้6 ล้อก็วิ่งได้
มัน
แต่ถ้าเราเอา10 ล้อมันจะ ดีกว่า
ดียังไง
เวลาที่เราวิ่งตู้หนักมัน จะทรงตัวดีกว่า
อ๋อ ถ้า6 ล้อวิ่งตู้หนักมันจะไม่ค่อยดี
ถามว่าวิ่งได้ไหมแต่มันเวลามันรู้สึกว่ามันตุ้งติ้งตุ้งติ้งกว่ากันนิดหน่อย
เออเนาะใช่
ถ้าเวลา
เหมือน เหมือนคนยืนสองขาไม่ค่อยนิ่งอ่ะถ้ายืนสี่ขาน่าจะนิ่งอยู่
คนอะไรไปยืนสี่ขา
<laughs> เมาไง <laughs> คนเมาอ่ะ
ถ้าเราทำ ถ้าคิดว่าจะทำ10 ล้อผมว่า
อ่ะ
เอา
ศึกษาก่อน
รถ 10 ล้อมาย่นเอาดีกว่าเราไปซื้อหัวลากที่เป็น6 ล้อ
อ๋อ
แล้ว มาต่อคัสซีใช่ไหมต่อคัสซีมัน
ยางหัวลาก10 ล้อ S700 นี่เท่าไหร่
ถ้าตัวเพลาเดียวก็อยู่ประมาณ1.3 ล้านครับ
ฮะ
1.3 ล้าน
หัวคาซีนะ
ไม่ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยนะพร้อม
ไม่ผมถามว่าหัวคาซี
หัวคัสซีก็อยู่ประมาณ 60 กว่า70แล้วแต่มี
อ๋อไม่เกิน70
70 75ประมาณนี้ครับ
โอ้ไม่ถึงอ่ะ75นะ
ถ้ามันมีอะไรมาครบมีกระทะมีอะไรมาครับ
อ๋อ
มีชุดแต่งมาเยอะ
คือแล้วแต่สภาพ ถ้าสภาพดีหน่อยก็แพงหน่อย อันนี้10น็อตเลย
ๆเนาะเนี่ยตอนนี้กระทะอลูมิเนียมมาครบหมด
นี่ทำตัวยกตรงนี้ มีแบบแล้วเนาะ คันเก่าเนาะ ยกล้อหลัง นั่นคันนั้นน่ะ
ตัวนี้1.5 ล้าน
อันนี้ว่าของไผ่สีทอง อันนี้ว่าของไผ่สีทองว่าไม่ใช่เนาะ อันนี้ทำไมยังไม่ไปสักที
รอจดทะเบียนวันนี้
อ๋อรอจดทะเบียนก่อนอันนี้ก็ 10น็อต
จดทะเบียน 10 น็อตสองเพลาสองเพลา
อันนี้เพลาเดียว อ๋อ2เพลา
สองเพลาเกียร์ ZF S Tronic
ทรงสวยอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นป้ายสำหรับเคลียร์ทาง
อ๋อ <laughs> เจอป้ายนี้จับให้หมด <laughs>
เอาให้หมดอย่าให้เหลือ
เออนี่แหละ บางคนเท่าไหร่นะ100,000
โคน28,000ชิ้นเนี้ยแค่เนี้ย
แค่นี้28,000
ครับ
คูณดูคูณ4ดูครับ28,000คูณ4
เนี่ยมันจะมีชิ้นนี้อีก
ฮะ
มีชิ้นนี้อีก
เหรอ
ชิ้นนู้นอีก
โอ้
200,000 กว่าบาทอ่ะเฉพาะบางคน
หืม
เฉพาะบางคนอ่ะ200,000 กว่าบาท
ถึงอยู่
ก็นี่ก็28,000อันนี้ก็20,000 กว่า
ฮะ
ใช่ไหม เนี่ย
ว่าไป
พูดเรื่องจริง เช็คราคาที่ศูนย์มาแล้ว
แค่ตัวเนี้ย
ใช่ เนี่ย
เท่าไหร่นะ
วันหน้าผมถามตัวเนี้ย
อืม
28,000แต่ตัวเนี้ยก็น่าจะ มี20,000แหละคิดว่า
โอ้ย อย่าให้แตกอย่าให้อะไรนะ
มันไม่แตกพี่มันเป็นพลาสติก
แพง อ๋อ
เหนียวเหนียวอ่ะ
อืม
มันลักษณะพลาสติกนี่ผมว่าเหมือนกะละมังผสมปูนนะพี่มันจะเหนียวเหนียวเหมือนกันเลยเนื้อยางมันเหมือนกันเลย
อ๋อคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ไอ้กะละมังที่ผสมปูนนะ
ใช่ เราไปตัดกะละมังผสมปูนมาทำดีไหม
น่าจะ เออได้
ช่างสีก็ไม่เห็นมาเลยเนี่ย
ช่างเอกนะ
ใช่กลับบ้าน
ทำคันนี้นะ
เนี่ยมันคณะก็เหลือแค่หัวเอ๊ะจะได้ส่งเขาแล้ว
วันนี้ประกอบ AO อ่ะ
ตอบ AO แต่จะยกหัวแล้วเนี่ย
ยกหัวใส่เลย
ใช่ครับ
<coughs> แหนบหน้า ตัวนี้เป็น8ล้อนะครับทำเป็น12ล้อ
ใช่
โอ้บันไดกว้างเนาะตัวนี้
บันไดกว้าง แต่ล้อบันไดกว้างอยู่แล้ว
8ล้อคือ8ล้อทุกคันต้องบันไดกว้าง
ใช่ครับผมรหัสคัสซี FN เนี่ยเห็นไหม
FN
นี่ FN คือ8ล้อ
อ๋อ FN คือ8ล้อถ้า12ล้ออะไร
ผม 12ล้อก็ FW
FW
ครับผม
10ล้อล่ะ
10ล้อก็ FR กับ FS
FR
FR ก็เป็น10ล้อเพลาเดียว FS เป็น10ล้อ2เพลา
อ๋อ
FQ เป็น10ล้อแท่นเตี้ย
แล้วถ้า FM อ่ะ
FM เป็นรถบ้านเรา
อ๋อ
FM เป็น10ล้อ2เพลา FL เป็น10ล้อเพลาเดียวถ้าเป็นรถบ้านเรานะ
AO แล้วเครื่องไม่หนัก เครื่องมันเบาเนาะ ถ้า E13 มันหนักนะ
ใช่เครื่องมัน
AO 344 344ก็เหลือๆแล้ว เดี๋ยวผมพา ไปดูเจ้าปีใหม่หน่อยครับ เจ้าปีใหม่นี่ มีลูกค้าสนใจแล้วนะครับ ลงไปได้ไหมเนี่ย คือเขาจะมัดจำแล้วแหละนะครับแต่ คือ เขาจะ ให้เปลี่ยนเป็นแท่นแหนบครับ เปลี่ยนแท่นแหนบก็ โอ้โห ต้องลงทุนเพิ่มอีกนะ ลงทุนเพิ่มอีกแสนกว่าบาทเนาะ เนี่ย เปลี่ยนเป็นแท่นแหนบ แล้วก็ เปลี่ยนยางใหม่ แต่คันนี้มัน เกียร์ธรรมดานะคือมันดีมากเลยเป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวเร่งให้ชายใหญ่ประกอบให้เสร็จเลยครับเหลือแค่นิดเดียวเองเหลือกระบอก ยิงบันไดนะครับแล้วก็ปูไม้ แปะเลสเพิ่มข้างหลัง ไม่กี่อย่างเองนะครับก็จะเสร็จแล้ว แล้วเขาก็ให้ทำสีหัวใหม่ด้วย ราคาก็จบที่ 1,350,000 รถช่างเอก เนี่ยคันนี้สวย แทบไม่ต้องทำสีใหม่เลยคันนี้ เอ๊ะถ้าผมขายเสร็จนี่ มีสองอย่างที่ผมอยากเล่นก็คือ10ล้อแล้วก็หัวลาก แนะนำกันหน่อยครับ จะเล่น10ล้อหรือว่าเล่นหัวลากดี หัวลากไม่ช้ำครับหัวลากวิ่งงานล่องสบายๆครับชายใหญ่บอก วันละ 4,000 เหลือ10ล้อนี่ ฝนตกก็ไม่ได้วิ่ง จอด ช้ำอีก ใช่ไหม เอายังไงดี เละตุ้มเป๊ะครับ เล่นหัวลากดีกว่ามั้ง ขายได้ เล่นหัวลาก6ล้อก่อนมั้งหรือว่า10ล้อเลย10ล้อก็ล้านจบล้านกว่าแล้วนะ โอ้ตังค์ไม่พอ เล่น6ล้อดีกว่า เจ๊กนุ่งหน้าปลาเดินเกิดอุ้ยโว้ นี่ก็สบายเกิน กินนอนนอนกินกินขี้ปี้นอน <coughs> หัวลากดีกว่า10ล้อฝนตกวิ่งไม่ได้ แต่ก็10ล้อ ถ้าเราวิ่งโซนบุรีรัมย์เราก็ได้ถ่ายคลิปรถเรา หัวลาก ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยอยู่ไกลวิ่งอยู่ชลบุรี <coughs> ฮะ อะไรเล่น TikTok อ่ะ อุ้ยเออปิดเสียงปิดเสียงก่อน <laughs> อันตราย โอ้ วันวันเดินอย่างเดียวครับเดินหาอะไรครับ ช่างโอ ล้างภายในด้วยเด้อ ลูกค้าจะมาแล้ว
โอ้ไหน ขายได้แล้ว
มีคนจะเอาแล้ว
มาล้างมาเลย2,000
ฮะ อะไรไปเปิดประตูรถผมได้ไงนะ โอ้ใครอนุญาตนะฮะ <coughs> โอ้ <laughs> ใครอนุญาต ฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะว่าคุณบุกรุกที่ผมนะ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วแหละชายใหญ่ ไล่ผมทางอ้อมหรือเปล่าเนี่ย
อย่าลืมไปยับ สาวหน่อย
<laughs> เอาไปรับสาวเหรอ เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว เขาจะยกหัว นี่ครับ เขาจะยกไปใส่
แล้วไปกลับอะไรเร็วไว้
ผมจะ ไปดูแมคโคร ฮะ
ยกหัวนั่น
เอายกหัวใส่ก่อน สตาร์ทติดหรือเปล่า โอ้ยไม่ทาจาระบีหน่อยอะ ให้มันลื่นๆหน่อย ไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs>
หนักกันนะเนี่ยเนาะ
ไอ้นี่ก็ยืนมองไม่ช่วยอะไรเลย
ฮะ ยางเลย
ให้ช่วยถีบไหม ถีบชายใหญ่
หนักจังเลย
โอ้ไม่ไปเลยอ่ะ โอ้ยังไงนี่
ไม่ออกแรงเนาะ
อ๋องานนี้ต้องมาให้ ช่างโอแล้วก็ช่างแก้วครับช่วย <laughs> มีแรงหรือเปล่าช่างโอฮะ อีกอันหนึ่ง โอ้วันนี้แดดไม่ออกสบายเลยไม่ร้อนครับ สบายเลยมีแท่น หัวต่ำครับตัวนี้ สังเกตได้ว่าฝากระโปรงเนี่ยก็ถอดหมดเลยนะ เนี่ย ถอดหมดเลย เอางัดงัดงัด เอายกยก หงายขึ้นบนนิดนึง เอาใส่เกียร์6เลย ยกอีกนิดนึง เอาเดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางก่อนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม บ๊ายบายครับผม